ทุกคนเคยได้ยินเรื่องราวความขลังของท้าวเวสสุวรรณกันไหมครับ ตอนนี้ท่านกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนนิยมบูชากันทั่วบ้านทั่วเมือง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมท่านจึงมีพลังอำนาจมากมายขนาดนี้ ตามตำราแล้วท่านคือหนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่ที่คอยปกปักรักษาโลกของเรานะครับ และยังเป็นเจ้าแห่งภูตผีและยักษ์ทั้งหลาย โดยหน้าที่นี้เองท่านจึงมีอำนาจในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและมนต์ดำ ใครที่บูชาท่านจะรู้สึกปลอดภัย เพราะว่าเชื่อกันว่าผีหรือสิ่งที่ไม่ดีจะไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลยครับ นี่จึงเป็นเหตุที่เรามักเห็นรูปปั้นของท่าน ยืนอยู่หน้าประตูทางเข้าวัด เพราะเชื่อกันว่าท่านจะช่วยปกป้องคุ้มครองศาสนาให้ปลอดภัยนั่นเองครับ นอกจากจะเป็นผู้ปกป้องแล้ว ท่านยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ยกให้เป็นอันดับหนึ่ง นั่นก็คือผู้ดูแลทรัพย์สินในโลกมนุษย์ โดยเหตุผลนี้เอง คนจึงบูชาท่านเพื่อเสริมความมั่งคั่ง การค้าขายและธุรกิจ ช่วยให้การเจรจาราบรื่น และดึงดูดโชคลาภและเงินทองให้เข้ามาในชีวิต จะเห็นได้ว่าพลังของท่านท้าวเวสสุวรรณมีครบทั้งเรื่องการป้องกันภัย และการเสริมดวงเรื่องของการเงินการงาน ใครที่กำลังมองหาที่พึ่งทางใจหรืออยากบูชาเสริมสิริมงคล ท่านคืออีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพื่อนๆล่ะครับ เคยไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่ไหนกันบ้างครับ คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยครับ